มศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ทุกคำโกหกมักจะมีความจริงซ่อนอยู่เสมอ
ช่วยด้วย
บางครั้งเราก็ไม่สามารถคาดเดาโชคชะตาได้เลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มองออกไปสู่อนาคต ท่ามกลางกระแสแห่งโชคชะตา
นี่คือลูกศรของฉัน
ความผิดพลาดจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ฉันเห็นชะตากรรมของทุกสิ่งมานับไม่ถ้วน
ฉันเห็น ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หอกแห่งโชคชะตา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ท่ามกลางกระแสแห่งโชคชะตา จงอย่าตกเป็นเบี้ยของใครเท่านั้น
Dragon and Slayer have appeared.
หอกแห่งโชคชะตาดูเหมือนโชคชะตาจะเอียงมาตามคำสั่งของฉัน อย่าพลาดโอกาส จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชคชะตา
First blood! An ally has been defeated.
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
หอกแห่งโชคชะตา
An enemy has been defeated.
หลุดพ้นจากพันธนาการ
ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
An enemy has been defeated.
บางครั้งเราก็ไม่สามารถคาดเดาโชคชะตาได้เลย หอกแห่งโชคชะตา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มองออกไปสู่อนาคต
You have defeated an enemy.
คุ้นจังเลย
Your team has destroyed a tower.
หลุดพ้นจากพันธนาการ ท่ามกลางกระแสแห่งโชคชะตา
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ฉันไม่เชื่อว่าโชคชะตานั้นถูกกำหนดไว้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี โจมตี กาลี
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา หอกแห่งโชคชะตา
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
โชคชะตามันถูกกำหนดเอาไว้แล้ว
You have defeated an enemy.
อย่าเลือกทางผิดก็แล้วกัน
โจมตี Abyssal Dragon ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หอกแห่งโชคชะตา หลุดพ้นจากพันธนาการ
Dragon has been defeated.
ดูเหมือนโชคชะตาจะเอียงมาตามคำสั่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
มองออกไปสู่อนาคต เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
An ally has been defeated.
หลุดพ้นจากพันธนาการ จงย้อนกลับความ เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
การกระทำต่างหากที่ตัดสินโชคชะตา หอกแห่งโชคชะตา
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ชะตาหวนคืน จงอย่าตกเป็นเบี้ยของใครทั้งนั้น
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
An enemy has been defeated.
หอกแห่งโชคชะตา เส้นด้ายแห่งโชคชะตา หลุดพ้นจากพัฒนาการ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จุดเปลี่ยนอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ฉันเห็นชะตากรรมของทุกสิ่งมานับไม่ถ้วน บางครั้งเราก็ไม่สามารถคาดเดาโชคชะตาได้ จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชคชะตา
You have defeated an enemy.
มองออกไปสู่อนาคต
Enemy onslaught.
ขอโทษด้วย
หอกแห่งโชคชะตา
An enemy has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เส้นด้ายแห่งโชค ชะตา
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
การกระทำต่างหากที่ตัดสินโชคชะตา ความผิดพลาดจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น
An ally has been defeated.
Holy Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
เส้นได้แห่งโชคชะตา
เลนมังกรระวังด้วยป้องกัน
Ultimate.
เทวนัส
หมุนทวนเวลา ความโชคร้ายอาจมาพร้อมปาฏิหาริย์
Double kill. An enemy has been defeated.
หลุดพ้นจาก พันธนาการ
Your team has destroyed a tower.
ฉันเห็นชะตากรรมของทุกสิ่งมานับไม่ถ้วน หลุดพ้นจากพันธนาการ
ระวัง Dark Slayer ระวัง
Your team has destroyed a tower.
Dark Slayer รวมตัว
An ally has been defeated.
หอกแห่งโชคชะตา
Dark Slayer
ดูเหมือนโชคชะตาจะเอียงมาตามคำสั่งของฉัน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มองออกไปสู่อนาคต จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชคชะตา บางครั้งเราก็ไม่สามารถคาดเดาโชคชะตาได้เลย
An ally has been defeated.
หอก
An enemy has been defeated.
หอกแห่งโชคชะตา ฉันไม่เชื่อว่าโชคชะตานั้นถูกกำหนดไว้
Your team has destroyed a tower.
หลุดพ้นจากพันธนาการ โชคชะตาหวนคืน จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชคชะตา
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
หลุดพ้นจากพันธนาการ ความโชคร้ายอาจมาพร้อมปาฏิหาริย์ หอกแห่งโชคชะตา หอกแห่งโชคชะตา หลุดพ้นจากพันธนาการ เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
Bloodbath! An ally has been defeated.
หอกแห่งโชคชะตา เส้นด้ายแห่งโชคชะตา เส้นด้ายแห่งโชคชะตา หลุดพ้นจากพันธนาการ ท่ามกลางกระแสแห่งโชคชะตาจงย้อนกลับ หลุดพ้นจากพันธนาการ
Shut down!
มองออกไปสู่อนาคต เส้นด้ายแห่งโชคชะตา หอกแห่งโชคชะตา
ถอย
Shut down!
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา หอกแห่งโชคชะตา
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
หลุดพ้นจากพันธนาการ เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
Your tower has been destroyed.
ฉันเห็นชะตากรรมของทุกสิ่งมานับไม่ถ้วน ทุกคำโกหกมักจะมีความจริงซ่อนอยู่เสมอ ความอาจอยู่ใกล้กว่า หลุดพ้นจากพันธนาการ
An enemy has been defeated.
หอกแห่งโชค
An ally has been defeated.
ชะตา จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชค
An enemy has been defeated.
ระวัง Dark Slayer เลนมังกร
โชคชะตามันถูกกำหนดเอาไว้แล้ว
พันนี่ ยังไม่พร้อม
อย่าเลือกทางผิดก็แล้ว
ถอย
ท่ามกลางกระแสแห่งโชคชะตา
Shut down.
จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชคชะตา
Ultimate.
ช่วยดู เทวดัส
จุดเปลี่ยนอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด
กำลังไป
เย้ เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
รวมตัว
ฉันไม่เชื่อว่าโชคชะตานั้นถูกกำหนดไว้ หอกแห่งโชคชะตา ดูเหมือนโชคชะตาจะเอียงมาตามคำสั่งของฉัน หอกแห่งโชคชะตา
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Onslaught!
จุดเปลี่ยนอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยไปยัง
Your team has destroyed a tower.
พันธนาการ เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
โจมตี
An enemy has been defeated.
หมุนทวนเวลา มองออกไปสู่อนาคต
Your tower has been destroyed.
หลุดพ้นจากพันธนาการ หอกแห่งโชคชะตา ท่ามกลางกระแสแห่งโชค
Shut down.
หลุดพ้นจากพันธนาการ มองออกไปสู่อนาคต
An enemy has been defeated.